สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับ รายการนี้นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจที่คนรุ่นใหม่ๆได้คิดค้นขึ้นมาแล้วอยากให้คุณผู้ชมได้รับทราบจะได้ไปอุดหนุนเขาและที่สำคัญคือเผื่อคุณผู้ชมมีแรงบันดาลใจอาจจะสามารถทำธุรกิจได้เหมือนเขาก็ได้ เรามีเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆเป็นเรื่องราวของสาวยโสธรที่มีชื่อว่าคุณนรีการสำราญพันธ์เขาเป็นเจ้าของไอเดียนี้ คือจริงๆเธอเป็นพยาบาลครับแต่ที่บ้านของเธอเนี่ยขายอาหารทะเล และการขายอาหารทะเลของเธอเธอก็มีการขายท้องปลาแซลมอนเชื่อไหมในช่วงแรกๆขายท้องปลาแซลมอนขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่วันหนึ่งเธอนำท้องปลาแซลมอนมาบวกกับปลาส้มคุณผู้ชมรู้จักปลาส้มใช่ไหมครับเป็นเมนูแปรรูปอาหารที่มาจากปลาเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านทางอีสานที่สืบทอดกันมายาวนาน แล้วเธอก็ตั้งชื่อว่าม่อนส้ม ม่อนส้มมาจากนอร์เวย์ผสมกับยโสธรปลาแซลมอนบวกกับปลาส้ม หลังจากนั้นท้องปลาแซลมอนของเธอขายดีครับผู้ชมขายดีขนาดที่ต้องทำม่อนส้มวันละ400กิโลกรัมแพ็คใส่กล่องวันละ 1,000 กล่องแบบนั้นเลยทีเดียวฟังแล้วคุณผู้ชมอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับมารู้จักเรื่องราวของม่อนส้มคุณนรีการสำราญพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ พี่อาร์มวิบูลย์และก็ผู้ชมรายการ 168 ชั่วโมงทางช่อง 3 นะคะ ชื่อนริการสำราญพันธ์ค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการที่โรงพยาบาลประจำอำเภอนะคะ ส่วนอาชีพเสริมตอนนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายปลาส้มค่ะ ม่อนส้มเนี่ยคือเป็นคำว่าม่อนเนี่ยมาจากคำว่าแซลมอน ส่วนส้มมาจากคำว่าปลาส้มมารวมกันเพื่อให้เกิดความคนได้จำง่าย แล้วก็เรียกง่าย มีความชัดเจนนะคะ และการที่เราขายอาหารสดอยู่แล้วนะคะ ที่ร้านเราก็เลยมีพวกเนื้อปลาแซลมอน มีท้องปลาแซลมอนวางขายอยู่แล้ว และเห็นว่าช่วงนี้ค่ะ ผู้คนชอบทานปลาแซลมอนเป็นจำนวนมากนะคะ ก็เลยเกิดไอเดียว่ายโสธรเนี่ยมีปลาส้มที่ขึ้นชื่อและก็อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เลยลองเอาปลาแซลมอนนะคะมาให้คุณแม่ลองทำดูมาปรับสูตรดู หลังจากนั้นเราก็เริ่มวางขายที่หน้าร้าน แล้วก็เริ่มเปิดเพจขายจริงจังมากขึ้นมาผลตอบรับค่อนข้างจะดีมากๆเลยค่ะ มีลูกค้าทักมาซื้อเพื่อที่จะไปขายต่อนะคะ แล้วก็ขอเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ในม่อนส้มเนี่ยก็คือเราใช้เนื้อปลาแซลมอนมาหมักนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ให้เกิดการลงตัวนะคะ ส่วนตัวม่อนแดดเนี่ยก็คือเอาเนื้อปลานะคะ ไปหมักในส่วนผสม แล้วก็ไปอบนะคะ โดยใช้ความร้อนให้เกิดความแห้งนะคะ เป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ เราเริ่มขายจริงจังในช่วงที่โควิดเริ่มระบาดเลยอะค่ะ แต่ถามว่าตอนนั้นช่วงที่โควิดระบาดเราเจออุปสรรคอะไรไหม เจอค่ะ เจอกับการที่ขนส่งล่าช้านะคะ เมื่อขนส่งล่าช้าเกิดความเสียหายนะคะ เมื่อสินค้าของลูกค้าท่านไหนที่เกิดความเสียหายเราก็มีการติดตามนะคะ แล้วก็ส่งสินค้าเพื่อไปชดเชยให้กับลูกค้านะคะ คือเราเนี่ยจะคัดเลือกตั้งแต่ตัววัตถุดิบที่ดีนะคะ มีการชั่งตวงส่วนผสม สุขลักษณะที่ดีของผู้ผลิตนะคะ แล้วก็มีการเลือกบรรจุ แพ็กเกจของเรานะคะ เราเนี่ยจะต้องบรรจุในกล่องที่ค่อนข้างจะแข็งแรง มีความปลอดภัยในการเสี่ยง ไม่เสี่ยงต่อการแตกหักง่ายในระหว่างขนส่งนะคะ ทีนี้ความเชื่อมั่นนะคะ ในคุณภาพและก็รสชาติของม่อนส้ม จากที่ลูกค้ามอบให้เรานะคะ จนทำให้ทุกวันนี้เรามีโรงงานเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพตรงความต้องการของลูกค้านะคะ และก็ความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะ ม่อนส้มของเราเป็นปลาส้มแนวคิดใหม่ค่ะ ที่ผสมผสานระหว่างเนื้อปลาแซลมอน ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่คนรุ่นใหม่นิยมในตอนนี้มากๆนะคะ มาทำเป็นปลาส้มอีสาน รสชาติอีสานแท้ๆนะคะทำให้เราได้ลูกค้าทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ แล้วก็กลุ่มคนอีสานที่ไม่ชอบทานปลาแซลมอนนะคะ มาเป็นลูกค้าหลังจากที่ได้ลองทานปลาส้มแซลมอนแล้วเกิดความชอบในรสชาติที่มีความแปลกใหม่นี่เองค่ะ เราเนี่ยยังมีความมุ่งมั่นว่าเราจะเป็นผู้นำด้านอาหารการผลิตอาหารอีสานนะคะ ในรูปแบบใหม่ๆ โดยใช้วัตถุดิบที่หลากหลายนะคะ มาประยุกต์ใช้ให้เกิดความอร่อย แล้วก็ผลักดันอาหารอีสานให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายสำหรับม่อนส้มเองนะคะ เรามีความต้องการที่จะนำไปวางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าที่จำหน่ายอาหารแช่แข็ง เพื่อสะดวกต่อผู้บริโภคในการซื้อหาไปรับประทานนะคะ
สนใจอยากชิมสนใจเข้าไปดูเพิ่มเติมใน Facebook Page ม่อนส้มนะครับปลาแซลมอนที่เป็นปลาส้มด้วยที่นี่ที่เดียวครับ และอย่าลืมครับว่าเรากำลังจะถึงเทศกาลวันปีใหม่ไทยและเทศกาลสงกรานต์ปีนี้คุณผู้ชมอาจจะสามารถใช้บริการสงกรานต์ออนไลน์อีกครั้งหนึ่งได้ Search Entertainment และพันธมิตรของเราได้จัดทำสงกรานต์ออนไลน์ขึ้นในปีนี้ด้วยครับ
กลุ่มบริษัท Search Entertainment จำกัด ขอร่วมสืบสานประเพณีไทย กับสงกรานต์วิถีใหม่ แชร์ความสุข สนุกอย่างปลอดภัย ห่างไกลโควิด ผ่านทาง www.songkranonline.com พร้อมเปิดระบบให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรมสงกรานต์ออนไลน์เป็นปีที่ 2 เพื่อนำเสนอประเพณีสงกรานต์ตามอย่างวิถีไทย ให้ปลอดภัยห่างไกลโควิด แบบวิถีชีวิตใหม่ New Normal โดยประชาชนที่เข้าไปร่วมกิจกรรมสงกรานต์ออนไลน์นี้ จะได้พบกับกิจกรรมสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และสนุกสนานไปกับกิจกรรมเล่นน้ำในสถานที่ยอดนิยม ได้แก่ ถนนข้าวสารกรุงเทพ ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ และหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต ที่มาในรูปแบบระบบออนไลน์ เป็นการเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ตามแบบอย่างประเพณีไทย โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ สืบสานต่อประเพณีสงกรานต์อันดีงามของไทยเราให้ยั่งยืนสืบไป โดยประชาชนทุกท่านไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในเมืองไทย หรือในต่างแดนก็สามารถร่วมกิจกรรมสงกรานต์ออนไลน์กันได้ แม้จะอยู่ที่บ้าน สามารถร่วมกิจกรรมสงกรานต์ออนไลน์ได้ทาง www.songkranonline.com ตั้งแต่วันที่ 12-17 เมษายนนี้
คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่คุณผู้ชมเคารพนับถือได้ผ่านทางสงกรานต์ออนไลน์ที่อยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้นะครับช่วงหน้าผมกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของคนรุ่นใหม่ที่เขามีความรักในชุมชนที่เขาอยู่และเขาทำแพลตฟอร์มทำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Ari Around หรือ Ari Around ในชื่อไทยสักครู่หลังโฆษณาครับ